หาพี่สองสาม
สวัสดีครับ ตอนนี้ตารีวิวแผ่น VCD ภาพยนตร์เรื่อง
แหละพี่
คนอึดฝ่านรกโคลนนิ่ง
มาแล้วเดี๋ยวเขาก็ต้องดราม่า
มีโลโก้ ดี โอ ซี ดี ค่าไทย สลักกระเช่า ดีโอโรวาย สามปกก็คือ เลขของเวอร์โซก็คือ จี พี ดี สิบสอง หรือ สอง เหมือนกับ
เวลาเป็นประจำเดือนนะมันปวดท้องมากอะปวดท้องมันอยู่ไม่ได้
แผ่นซูเปอร์เดอร์ เดอร์ ไดยู โรนะครับ
มันร้อนหมดทั้งตัวแล้วที่
วีดีโอ ซี ดี ค่าไทย
อย่างรุนแรงอ่ะ คือ
มีเรื่องย่อในชงจินจิน
เป็นประจำเลยนะเวลาเป็นเมนอ่ะ
เจ้าของลิขสิทธิ์และจำหน่ายบริษัทยูไนเต็ดเอ้ใช่ เอ็นดีดียูไนเต็ดจำกัด
ใช่เข้าเช้าแล้ว เข้าเช้าแล้วออกครึ่งวัน
ที่ลิขสิทธิ์ของท่านนี้ครับ
แดงอ่ะ
กิกพันธ์ ดี โอ ซี ดี ความยาว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นาทีที่กระชงคณิเมื่อมกราคม
เออวันนี้วันที่เท่าไหร่
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ที่หนึ่งใช่ไหม
วันจำหน่าย ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเมื่อช่วง
ที่หนึ่งพี่ไปบ้านนั้นกลางคืนก็โอเคพี่อยากอยู่ไม่อยากอยู่แล้วบ้านนี้เบื่อ
สิบสามปี สิบห้า สิบสี่ปีเกินหน้าสิบสี่
แล้วก็วันที่สองพี่
สิบห้าปีนะครับผู้สูงสิบห้าปี
ใช่วันที่สองพี่หยุด
หลังวันพืชปีใหม่
วันที่สาม
วันวันวันพระสูรัตนเจริญเก้าครับวันเด็กแห่งชาติ
พี่เข้าบ้าน พอวันที่สี่พี่เข้าบ้านสองพี่ไม่อยากเข้า
วันภู
พี่อ่ะจะลาพี่จะไปโรงพยาบาล
ความน่าสูงมหาราชเพื่ออาผีและวันก่อนกองกงทัพไทยมหาราชเปิดตัวรายการมิมังรายการฮัจเกงรายการพัดพึ่งสืบพัดพึ่งอาจารย์
พี่จะไปนอน เข้าเลือด จะไปนอนพักโรงพยาบาลให้น้องพี่เพลียพี่เหนื่อยพี่ทำงานให้คนอื่นมามากพี่ไม่รักตัวเองพี่
และรายการโคโลคารักสุขภาพ
ใช่ไหม
และรายการคนไทยหัวใจกระทิต
หลายเดือนสี่เดือนห้าเดือนที่พี่ปิดน้ำหอมพี่
และรายการคนไทยหัวใจเกษตรในจุกสองแผ่น
สนใจตัวเองเลยพี่ต้องเริ่มกลับมารักตัวเองให้เยอะพี่ว่าพี่ทำเพื่อคนอื่นคนอื่นเขาก็ไม่ได้รักพี่พี่แดง
ที่จะเป็น ตัวอย่างก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้สูงอายุตั้งแต่ สิบห้า ปี สิบสามปีขึ้นไปโก
พี่ต้องทำเพื่อตัวเองให้เยอะ
ที่จะไปหมายญาติทยเจ็ดห้าสามห้าสอง
ๆพี่ดูหน้าตาตัวเองที่ในกระจกอะพี่โทรมโทรมพี่ดูตัวเองไม่ได้เลยใช่ไหม
คนอื่นกรณีบริษัทยูไนเต็ดเอ็นดีดียูไนเต็ดจำกัดในการหมายญาติครับ
พี่ว่าอะไรว่าต้องฉลาดเดือนสองเดือน
แผ่นแรก แผ่นไม่เหมือนกับแผ่น
มันโทรมมากเลย
ดี วี ดี เลย
พูดอย่างนี้เลยนะ
ตอนนี้ยูรีปิดภารกิจนะครับ
ความที่เครียดด้วยนิวแต่ละคนที่นิวกดดันมานะ
มิสวาดีโอซีดีห้าไทยสักแห่งก็ยังไม่มีรอเลย
ทำงานนะพี่ว่าคน ถามว่านิวยากเพราะอะไร กลางคืนกลางค่ำ
สั่นจากวิดีโอวายที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
เหมือนจะไม่ได้หลับได้นอนเจ๊ก็กดดันเดี๋ยวกลางคืนนอนไม่ได้
แผ่นสองก็ยังไม่มีรอยนะครับ
พี่นิวไหมหลับพี่ไม่หลับ หลับปุ๊บร้อน
อยู่ได้อยู่ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ข้างใน
ก็สวัสดีคลิปนี้สวัสดีครับ
มันไม่กล้ามาหลับข้างในแต่พี่อะนอน